ถ่ายทำถ่ายทำวิดีโอ สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับ รายการ พาเที่ยวป่าครับ ที่นี่คือภูเขาของ อะไรนะ เขตอะไรนะ
กลุ่มใจแล้วงั้น
เขตอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม ภูเขาของบ้านคำเมยครับ
ฮะเกาเดีย
ต่อเดือครับ
ไม่ต้องรู้แล้วครับต้องบ้านไหน
ไม่รู้เหมือนกันครับ อันนี้พวกผมขึ้นมา หาหน่อไม้ครับ ไปรับประทาน นี่ครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะทำการเอาให้ดูหน่อหนึ่งครับ
หนอเล็กแค่นี้จะมาทำไม
ดูนะครับ นี่ครับ นี่หักเอาเลยครับ นี่ครับได้แล้วครับ
ชิวแล้วแกชิว
ที่จริงมันใหญ่กว่านี้ครับแต่เขามาเอาก่อนเราครับเรามาตอนค่ำเข้ามาตอนเช้า เห็นอีกไหมครับ
ไม่เมาเลยครับคุณคน
ตัวไหนครับ อ๋อ นี่ครับ
นี่ยาวๆแล้วตอนนี้ครับ โอ้เพียบเลยครับตรงนี้พี่ สองกอนะ
อยู่ไหนครับผมไม่เห็นครับ
ใช้ได้
อ๋อ นี่แบบไซส์ยาว อืมมาอีก ร่องรอยคนเอาไปก่อน เยอะแยะ
ไปแค่นี้ไม่พอกิน
พวกเราได้อยู่ด้วยนี่
แต่มันได้ขึ้นมาต้องเอาลงไปเยอะ
นี่เลยไม่มีอะไรเลย
คิดว่าจะลงป่าครับเดินขึ้นมาไกลขนาดนี้
ไม่ลงครับตามทางไปก็ถึงนาเราแล้วครับ
จะเดินตามหองหรือจะขึ้นไปข้างบนครับ
ขึ้นข้างบนดีกว่าครับ วิวทิวทัศน์แจ่มมากเลยนะครับ โอ้กับดักแมงมุม
ระดับอะไรไม่เห็นมีอะไร
กับดักแมงมุมครับ
มีได้ครับแมงมุม
มันก็นอนอยู่นี่นะครับ
พี่ไม่เดินลงไปหาหน่อไม้พี่เดินขึ้นไปข้างบนเลย
ผมหาแล้วฮะตรงนี้ครับเราขึ้นมาไง ผมสแลบมาไง แล้วแต่โซนนี้ครับสแลบมานิดเดียว โอ้ครับ
อะไรครับ
ดูครับ
ดูทำไม
ก็ให้อีกหลายกอเลยครับ คุณไปดูนะครับ
พี่เกียจเดินนะ
ที่จริงถึงใจก็เสร็จเขาแล้วนะครับ ตอนเช้าไปลองตอนเย็น
ก็มีแต่กอใหญ่ทั้งหมดใช้ได้
โอ้ยไงสามหน่อเลยทีเดียว หนึ่ง สอง สาม
เอาไปไว้เถียงก่อนไหมค่อยเดินไป อีก
ไม่เป็นไรครับ
ข้ามฟากไปอีก แม่พี่มันซ่อนอยู่
อันไหนครับตรงไหนครับโอ้เดี๋ยวผมจัดการเองครับ
เยอะ
โอ้คุณแข็งแกร่งเกิน
โอ้เก็บเป็นใจอีสานเลย
นี่
มันเลี้ยวลงมาตรงนั้นนอนแล้ว หน่อไม้ง่วงเลย
ไม่คือนอนลงอย่างนั้นครับ
พี่เห็นเลย
ไม่รู้ครับผมไม่ว่านอน
โอ้
ไม้
นี่ครับหน่อไม้ง่วง
ต้องเก็บด้วยเหรอครับนอนแบบนี้
เขียนดีกว่า
โอ้โหแจ็คพอตมาแล้วครับวันนี้ นี่ครับแจ็คพอตเพิ่งได้อันใหญ่อันแรกครับของวันนี้ ครับ ได้อันใหญ่อันแรกเลยนะครับวันนี้เขามาเอาไปก่อนนะแต่เราได้ยังไงก็ไม่รู้ อันเล็กก็เอาเหรอครับ ก็เอา เฮ้ยเหมือนฝั่งนี้เขายังไม่มาเอาเลยนะครับ เราลองขึ้นไปข้างบนไหม ดูดิฝั่งนี้ได้ตั้งเยอะแล้วเนี่ย